สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง สมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนลก็มีเหรียญ มาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคย เหรียญนี้นะครับใครมีสามารถขายได้ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญไส้แตกไส้เลื่อน นะครับ ก็มีสีเงิน เกินเข้ามา ตรงไส้ในคือไส้สีทอง นะครับ เหรียญแบบนี้เนี่ยหลายๆช่อง เขาก็ประกาศรับซื้อ ราคาก็อยู่ที่คนซื้อคนขาย ช่องสมาคม ชาแนลไม่ได้รับซื้อนะครับ บอกไว้ก่อน เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ใครมีนะครับก็ติดต่อ หาซื้อหาขาย ติดต่อขายเอาเองทาง YouTube ก็มีกลุ่มซื้อขายอยู่ หลายช่อง นะครับเหรียญนี้ก็มีความนิยมสูง นะครับ ช่องสมาคม ชาแนลนะครับก็มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อขาย นะครับ เป็นเหรียญที่ขายง่ายถ้ามี ก็เลยนำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ ติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนจากกัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ทางช่องของเราก็จะทำคลิป เหรียญที่ขายได้ ให้เพื่อนๆ FC ได้ ติดตามรับชมตลอดไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ